นี่แฟนพลอยเองค่ะ
ถ้านายไม่มีเราก็คือนายมันไม่ดูแลตัวเองใช่ไหม
เราเป็นเพื่อนเธอได้ใช่ไหม
อืม
แต่เราไม่สนใจหรอก ว่าเธอจะเป็นอะไรจะเป็นยังไง เราก็รับได้ เราจะชอบเธอจริงๆนะ เราชอบเธอจริงๆนะ
ไม่มีคำว่าสายเกินไป ตราบที่หัวใจเธอมีให้ฉัน วันที่เสียใจก็ปล่อยไปช่างมัน วันนี้มีเราก็พอ ต่อให้นานสักเท่า ไร วันที่หัวใจเธออาจจะท้อ แค่เธอหันมองมีอีกคนที่รอ จะขอเคียงข้างเธอตรงนี้เรื่อยๆไปในวันที่หัวใจของเธอต้องการ
นี่นายเดินตามเรามาทำไมเนี่ย
เราอยากจะมาขอโทษเธออะที่เราเคยแกล้งเธอเมื่อสิบปีที่แล้วอะ
ไม่มีคำว่าสายเกินไป ตราบที่หัวใจเธอมีให้ฉัน วันที่เสียใจก็ปล่อยไปช่างมัน วันนี้มีเราก็พอ ต่อให้นานสัก